คะ ขอบคุณมากค่ะบ่าวนินคนโก้นะคะขอบคุณค่ะช่องน้องปอแดงฝากด้วยนะคะน้องโจเหนื่อยกับ เหนื่อยหน่อยนะลูกหล่าน้อยมันเป็นวิถีของคนดังสู้ๆนะคะพี่สมศักดิ์ถูกต้องค่ะหมอลำก็รู้อยู่นะคะใครที่เข้าไปอยู่ในวงหมอลำก็ต้องรู้อ่ะมันต้อง ออกงานเที่ยงคืนยันสว่าง6 โมงเช้าอยู่แล้ว มันเป็นวิถีของชีวิตของหมอลำอยู่แล้วพี่รันว่านะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปอยู่หมอลำเขาก็ต้องรู้ว่าแล้วน้องก็ปรับสภาพของตัวเองได้ว่าแล้วก็น้องก็ชินอยู่แบบนี้น้องจะนอนเวลา6 โมงเช้า ตี6 โมงเช้า7 โมงเช้าถึงเวลานอนของน้องพี่รันว่าร่างกายของน้องมันก็ปรับไงกลางคืนทำงานกลางวันนอนอ่ะเหมือนพี่รันเนี่ยกลางคืนทำงานกลางวันพี่รันก็นอนตี 5ของประเทศญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวบ้านสร้างเสร็จเมื่อไหร่แล้วพี่รันจะถ่ายรูปให้ดูนะคะเมื่อวานนี้ก็หมดไปเกือบล้านอ่ะที่กำลังสร้างอยู่นะคะคือทำ แวะมา วกมาบ้านพี่รันหน่อยนะคะ นี่แหละบ้านใหม่ที่เพิ่งให้เขาย้ายออกไปเมื่อก่อนให้เขาเช่าอยู่เมื่อก่อนให้เขาเช่าอยู่ ตอนนี้ก็ให้เขาออกเพราะเราจะ ป้าเขาจะไปทำงานใกล้ๆที่โตเกียว มันก็ใกล้ที่ทำงานตรงนี้มันไกลก็ตรงนี้ก็จะมาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งมานอนมาพักผ่อนพี่ยานีขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์มาโนชขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะหัวใจพลังบวกขอบคุณมากนะคะนางภาษาอังกฤษ FC ต่างประเทศนะคะพี่ประพรภัยขอบพระคุณมากค่ะพี่พ่อเสวียงขอบคุณมากใครได้สัมผัสมือน้องจะมีแต่โชคลาภครับพี่รันขอบคุณมากค่ะพี่รันก็คิดว่าเป็นมือมหัศจรรย์นะเป็นนิ้วมหัศจรรย์แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะคะพี่รันว่าพระเจ้าสร้างขึ้นมาเราและน้อง ก็ภูมิใจและน้องก็ไม่ เมื่อก่อนนี้อาจจะมีนะคะเริ่มแรกๆแต่ตอนนี้น้องมีความมั่นใจเพราะ FC รักที่ตัวตนของน้องรักที่การปฏิบัติตัวของน้องและรักการที่ไปมาไปรามาไหว้นอบน้อมถ่อมตนคิดดีทำดีมีแล้วแบ่งปันใจกุศลเอื้ออารีต่อคนยากจนคนด้อยโอกาสให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็ไม่โต้ตอบแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองดังไม่คิดว่าตัวเองดังและไม่คิดว่าตัวเองแล้วก็ไม่หยิ่งแล้วก็เคารพการตัดสินใจของ FC และให้เกียรติพ่อแม่ FC แล้วก็ถ้าน้องผิดพลาดน้องก็โพสต์ในเพจแล้วขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่รันนี่แหละคือจรรยาบรรณของนักแสดงจรรยาบรรณของศิลปินพี่รันว่าเราถึงต้องติดตามน้องไง พี่ชัย ขอบคุณกับพี่ชัยชัยวรพงศ์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะพี่สายสมรขอบคุณมากนะคะ นี่แหละ มันเลยทำให้เรารักน้องแบบไม่มีข้อแม้แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆที่อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง